มื้อนี้ Lexi ก็สิบ่ได้มาให้แกะกล่องหรอก เพียงแต่จะสิมารีวิวให้เบิ่งเนาะ กับของที่เคยมีอยู่เนาะ ก็เลยว่ามื้อนี้จะมารีวิวนี่เอง รองเท้า Chanel นั่นเองนะจ๊ะ น้องก็คือแบบว่า เป็นสีดำเนาะ เป็นคลาสสิกอยู่นะ ก็คือแบบว่าเป็นรุ่นแบบว่า เลิศจึ้ง อันนี้ไซส์ 40 นะนี่ ไซส์ L มีลงมีเลข อิตาลีนะคะ ดีเทลก็จะมีตัวหนังสือ Chanel เขียนอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วมีโลโก้เป็นทองนะคะ คู่นี้ทีแรกเขาบอกว่าเหมือนมันจะไม่มีของขายแล้วนะ แล้วทีนี้น่ะ ก็เลยแบบว่าสั่ง SA ไว้ แล้วก็เผื่อว่า อุ๊ย ถ้าของมาก็เก็บไว้ให้น้องด้วยนะคะ เก็บไว้ให้เราด้วยนะ ก็เลยได้ของมาเนาะ นะ ทีนี้ก็เลยส่งหา ว่ารองเท้ามาแล้ว เธอจะเอาไหม ว่าซะ อ้าว แล้วได้สีดำด้วย ก็เอาสิ คู่นี้ราคาที่ 850 ยูโรมั้ง คือสวยมากนะ แล้วนางก็จะมีดีทงดีเทลนะคะ แต่ว่าตรงนี้มี CC ด้วย แต่ว่าจะมองไม่ค่อยเห็นนะ ไม่รู้ว่ากล้องมองเห็นไหม มานิดหน่อย นี่คือสวยนะ คือแนะนำมากเลยอะ พื้นก็จะมีชนง Chanel อะไรของเขาตามสเต็ปนะจ๊ะ มันจะมีสีขาวกับสีดำนะคะ แต่เนี่ยเป็นคอลเลกชันที่แล้ว เรียกว่าคอลเลกชันที่แล้วมันสีไม่เยอะอะ แล้วมันใส่ได้แบบว่าไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ไม่ค่อยน่าเบื่อ นี่ก็เลยแบบว่าอยากได้คู่สีขาวอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามันยังจะมีอยู่ไหมอ่ะ บางทีของมันหมดสต็อกแล้วมันก็ไปเลยเนาะ มันเป็นตามซีซั่น แต่ซีซั่นนี้ก็มีสีขาวนะ แต่ว่าอะไหล่ตรงนี้มันจะไม่เป็นโลหะนะ มันจะเป็นเหมือนพลาสติก เหมือนอะไรสักอย่าง เหมือนเคลือบนะ มันไม่ค่อยสวย ใส่ดี อันนี้คือ recommend เลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวรวมกันเลย อันเนี้ยรองเท้ากับผ้าพันคอนี้ก็คือได้มาตอนวันเกิดนะคะ เมื่อปีที่แล้ว เมื่อพฤศจิกา นี่ว่าดูสิ ด้วยความเขียนคำว่า Chanel แบบว่าเลิศมากนะฮะ ผืนนี้ <coughs> มันเขียนอยู่ในนี้แบบว่าเป็นแคชเมียร์ 100% นะคะ แคชเมียร์ ไม่รู้ว่าแคชเมียร์หรือว่าอะไรเนี่ย มันเขียนว่า 100% นะ อ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้ ดูสิ ด้วยความที่แบบว่านางตัวชาแบบว่าบื้อบึนมาก แล้วตอนนี้ก็จะเขียนว่า Chanel ด้วยนะคะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเขียนคำว่า Chanel เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เป็นวันนี้แล้วคือที่ตัดสินใจเอาตัวนี้เพราะว่าแบบมันใส่ได้สองด้านแบบว่าวันนี้แบบว่าเรามีชุดสีขาวแล้วก็หันหน้าที่เป็นสีขาว พอเราเป็นสีกรมเราก็ใส่สีดำไปนะคะ เลิศนะฉันว่า ผืนนี้ก็ราคาเท่าไหร่นะ790 ยูโรมั้ง ก็คือไปเห็นนะที่แรกเราไม่ได้ตั้งใจจะสั่งนางนะคือเราไปซื้อไอ้กระเป๋าเล็กๆที่ใส่ตังต่างหาก แล้วทีนี้น่ะเอเซเขาก็เลยเอามาเสนอให้แล้วอุ๊ยมันสวยนะแล้วมันก็นุ่มมากเลยว่า นุ่มแล้วก็อุ่นนะ ไม่ใช่ ข้างหลังก็คือแบบว่า Chanel ตาแตกมาก คล้ายๆผ้าห่มไปด้วยนะเนี่ยแต่มันไม่ใช่ผ้าห่มมันไม่ได้ใหญ่เหมือนผ้าห่มขนาดนั้น ก็เป็นกึ่งผ้าพันคอผ้า คลุม สวยดูสิ แล้วก็จะมาวันนี้นะเนี่ยเอ้าทำไมรู้วันนี้ก็ต้องขอโทษทีนะคะรู้สึกว่าไม่สดทรงสดชื่นอะไรประมาณนี้นะ รู้สึกว่าไม่ค่อยร่าเริงค่ะ โดนสะดวนฟิลนิดหน่อยเมื่อเช้าก็เลยยังแบบว่า ก็กระปี้กระเป๋านะคะก็ต้องขอโทษทีกันด้วยเพื่อนๆดูสิดูชอบตรงที่แบบว่าอุ้ยดูความชานะ ละมุนมาก วันนั้นน่ะที่จริงมาเป็นของคนนี้ก็คือได้มาช่วงวันเกิดนะ คือใช้ดีมากก็คือแบบว่าอุ่นออกไปข้างนอกแบบว่า หน้านงหน้าหนาวหน้าองหน้าแฮปก็คือแบบว่าไปคุมก็เลิศนะคะเป็นดาวมาอยู่ดี ก็วันนี้ Lexi ก็จะมาสั้นๆแค่นี้นะคะมา รีวิวให้ดูรองเท้ากับผ้าพันคอนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะฝากติดตามเล็กด้วยนะคะ ถ้าอะไรไม่ถูกต้องก็แนะนำเล็กด้วยนะคะเล็กก็เป็นมือใหม่นะยังไม่ ชินกับการทำบล็อกนะคะ